มาตรฐานปี 2553 ฉนวน PVC ทั้งด้านนอกและด้านใน ใช้ไฟ 300 โวลต์แบบต่อเนื่อง และสามารถใช้ได้สูงสุดไม่เกิน 500 โวลต์ ถ้าใช้ไฟ 500 โวลต์จะสามารถใช้ได้เป็นครั้งคราว ไม่สามารถใช้ต่อเนื่องได้ ทนอุณหภูมิสูงสุดได้ที่ 70 องศาเซลเซียส สายไฟแบบ 2 เส้น ขนาดเส้นละ 0.75 สแควร์มิล มาตรฐาน IEC สายไฟมีความยาว 5 หลา 5 หลาเท่ากับ 4.572 เมตร หรือ 4 เมตรครึ่ง กระแสทนได้สูงสุดที่ 7.5 แอมป์ จะทำการทดสอบว่าได้จริงหรือไม่ ฟิวส์ของเดิมเป็น 10 แอมป์นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น 15 แอมป์ เพราะในช่วงต้นกระแสจะสูง ของเดิมจะเป็นฟิวส์ 10 แอมป์ 250 โวลต์ ผมจะทำการเปลี่ยนเป็น 15 แอมป์ 250 โวลต์ จากนั้นผมจะวัดอุณหภูมิของสายไฟ บอกว่า ทนได้ 70 องศาเซลเซียสนะครับ ผมจะลองวัดดู โดยผมจะวัดที่สายไฟรอบนอกสุด ผมได้ใช้โหลดเป็นเตาไฟฟ้าอินฟราเรดสูงสุดที่ 10 แอมป์ 2,200 วัตต์ หลอดไฟ 220 โวลต์ เครื่องดูดยุง เราใช้นีออนขนาด 40 วัตต์ ที่ใช้บัลลาดแบบเหล็กกินไฟเยอะที่สุด จากนั้นจับเวลาครับ กระแสอยู่ที่ 10 แอมป์ อุณหภูมิตอนนี้ 35 องศาเซลเซียส เป็นอุณหภูมิห้อง ผ่านไป 2 นาที อุณหภูมิขึ้นไปที่ 39 องศาเซลเซียส สเปคของสายไฟบอกว่าทนอุณหภูมิได้สูงสุดที่ 70 องศาเซลเซียส ผ่านไป 10 นาที ความร้อนยังคงที่อยู่ที่ 44 องศาเซลเซียส กระแสกินอยู่ที่ 7.4 แอมป์ ผ่านไป 30 นาที อุณหภูมิ คงที่ไว้ที่ 45 องศาเซลเซียส ที่กระแส 7.4 แอมป์ ผมจะทดสอบ ด้วยปืนเลเซอร์ ได้ 45 องศาเซลเซียส ใกล้เคียงกันครับ ผมจะยิงไปที่ตรงกองสายไฟนี้ จะได้อุณหภูมิที่สูงกว่า เพราะว่ามันเป็นอุณหภูมิที่มีสายไฟขดทำให้ระบายความร้อนไม่ดี อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ เมื่อสายไฟมันขดรวมกัน ทำให้ระบายความร้อนไม่ดี จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 53 องศาเซลเซียส ตอนนี้เวลาผ่านไป 45 นาที กระแสอยู่ที่ 7.45 แอมป์ อุณหภูมิอยู่ที่ 44 องศาเซลเซียส ผมจะวัดที่เปลือกนะครับว่ามีอุณหภูมิเท่าไหร่ 42 องศาเซลเซียส ที่สวิตช์เปิดปิดอยู่ที่ 43 ที่สวิตช์เปิดปิดจะมีความร้อนสูงกว่าครับ ที่ด้านข้างจะอยู่ที่ 36 องศาเซลเซียสครับ 36 ถึง 39 องศาเซลเซียสด้านข้างครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้ว 50 นาที กระแสยังอยู่ที่ 7.4 แอมป์ อุณหภูมิอยู่ที่ 43 องศาเซลเซียส ถือว่าการใช้งานที่ 7.5 แอมป์ผ่านครับ แต่ทางปลั๊กไฟพ่วงฉลากบอกว่าเพดานสูงสุดอยู่ที่ 7.5 แอมป์และไม่ควรใช้ 7.5 แอมป์ต่อเนื่อง ให้ใช้ต่ำกว่า 7.5 แอมป์ลงมาก็จะทำให้สายไฟมีความทนทานยิ่งขึ้นครับ สนใจสั่งซื้อคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่ คลิกติดตาม คลิกกระดิ่ง ไม่พลาดคลิปใหม่ ขอบคุณครับ